โอเค
Let's go motherfucker กูหิวข้าวแล้วว่ะไอ้เหี้ย
กูมาแล้วเพื่อน
เออเท
เกม พับจี เนี่ยมันคือเกมที่กูรู้สึกว่าแม่งใช้ energy เยอะสุดอะกูเล่นมันอะ
มึงเสียงดังอ่ะมันก็เลยใช้ energy เยอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอเสียงดังมันเป็นธรรมชาติกูแต่ว่าแบบมันต้องเพ่งอะมึงเข้าใจไหม เพ่งทุกวินาทีอะ
กูเล่นกูไม่เพ่งเลย กูเล่นเล่นแบบปล่อยจอยทุกวันเนี้ยกูเล่นกูไม่เพ่งไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะกูบอกเล่นแบบชิวๆวิ่งวิ่งไปตายก็ตายก็ตายช่างแม่งกูเล่นแบบ
ผมแบบ ผมแบบไขว่ห้างไขว่ขวา
เออกูไม่ได้ใช้พลังงานกับมันเลยมึงอ่ะมึงจะลองเล่นอย่างกูก็ได้นะเว้ยแบบชิวๆอ่ะ
เฮีย
แบบชิวๆเลยอะ
ไม่ได้วะ
เองโดนไม่โดนมันก็แบบชิวๆอะพี่
คืออย่างเช่นแบบว่า ศัตรูอยู่ข้างหน้าเป็นบ้านโล่งๆถ้าเกิดวิ่งไปเนี่ยยังไงก็เสียเปรียบขึ้นรถดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดจะให้หารถขี้เกียจกูวิ่งกลางลานให้แม่งยิงตายก็ตายไปไม่เป็นไรอะไรเงี้ยกูแบบชิวอะ
มึงเล่นเอาเก่งไงกิน
รู้ว่าเล่นรู้ว่าจังหวะนี้เสียเปรียบแน่แต่คือแบบไม่เอากูก็เล่นนะกูขี้เกียจขยับเหนื่อย
พวกกูเลิกเอาเก่งนานแล้วไอ้เหี้ย
เออเลิกเก่งนานแล้ว
เอ้ยมีนะตีหนึ่งเห็นไหมล่ะซ้าย
เหี้ย
คือใน
มือพวกมึงอะ
คือในหัวผมไม่อยากเล่นเชิงมากเลยแต่เสียเวลาผมก็เลยวิ่งไปตายเหมือนที่พี่แทนบอก
ให้ให้ให้บีบปะ
อืมใช่ใช่มันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วไงฝีมือมันเป็นที่ประจักษ์ไปตั้งนานแล้วอะก็เลยแบบเล่น
เอ้ยเห็นแค่สามนะเห็นแค่สามนะ
ชิวๆบ้าง
ถูกครับ
เฮ้ยเหมือนจะสี่นะล่มล่มสูงตัวนึงเหมือนจะสี่เหมือนจะสี่ล่มสูงตัวนึง
คนบางคนมันไม่เก่งตลอด
โอเคโอเค
เลิกเก่งแล้วเฮีย
ไปพี่
แต่งานด้วยมันล่มสูงตัวหนึ่งเพื่อน
โอ้
เลิกเก่งนานแล้วเพื่อนไม่อยากเก่งแล้ว
อ๋อ ครับแตง
ไม่เป็นไรนะพี่แทน
ไม่อยากเก่งแล้วเหนื่อย
เต็มที่แล้วพี่พวกเราอะ
อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
เออ
เต็มที่ขี้เต็มกางเกงอะ
เออเต็มจริงไม่เต็มกางเกงกูอะ ตรงนี้ตรงติ๊กกูตัวนึง
ไว้
ไปแล้วพี่กำลังวิ่งไป
กูโดดลงน้ำจอม
ชาร์จเลยพี่ชาร์จเลย
เฮ้ยมันเอาพ่อมยิงกูเฮียวิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเหรอ
แล้วดีนะยิง
วิ่งออกขวาโกดังขวา สองตัวสองสองสองตัวอยู่โกดังขวา อยู่ข้อใกล้เลย
หน้าพี่
อ่าเดี๋ยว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 พี่เออว่ายน้ำไปฝั่งขวากล้านึงข้างในสองตัวกล้ามีสองตัวเสื้อแดงกับเสื้อม่วง
น้องหนึ่ง อ่าเสื้อแดงพี่แทนเสื้อส้ม
ๆใช่ใช่ใช่
น็อกพี่
ตัวท้ายเสื้อแดงซ้ายอยู่ซ้าย เนี่ยเหลือตัวนึง
อ้าว
เอากูไม่อยู่เอ้ยอ
ตัวท้ายไม่รู้
เฮ้ยพี่แทน
ยู่ข้างหน้ากู
จบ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 โอเคครบถ้วนทั้งนั้นเห็นล้มถูก
โอเค เอากูไม่อยู่
เฮ้ยทำไมมันยิง ปืนมันยิงมันมันมันใช้อะไรเก็บเสียงยิงมึงวะเฮียนะ มันมันกระสุนมันดูแบบ เงี้ย
อ๋อมันมั่วเพื่อนนะ
เออ
ปืนกูเปล่าไอ้กีน
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนเหมือนแบบมันยิงอยู่หน้ากูเลยอะมันยิงอยู่หน้ากูเลยเมื่อกี้
ปืนกู
ไม่รู้วะหรือกูอื่นวะ
หลบตามเพื่อนตามตา
กูอาจจะอื่นบ่อยโทษทีเพื่อน
ใช้แบริวเก็บเสียง มาอีกแล้ว
วิในเกมฝนตกมาเหมือนบ้านกูเลย
บ้านฝนตกอ่ะ
ใช่
ในแข่งมีใครเขาใช้แบริวเก็บเสียงบ้างวะไม่น่ามีน่าฉีก
<laughs> ไม่น่ามีนะเพื่อน เออแม่งดิ
มันบอกว่าไม่ระบุไงไม่ระบุ
ไม่ระบุตัวตน
ให้ใคร
Secret Room พี่ป้า
เออมีกุญแจ
ไปน้อง Let's go baby
Let's go
ใครมี first aid ให้ผมหรือเปล่าหนึ่งอัน
มีหนึ่งอัน
พี่ก็ไม่มี
มีหนึ่งอันเนี่ยเอาไปเลยกูมีหนึ่งอันกูให้มึงเลย
แล้วเนี่ยข้างในข้างในมีดอกอีกอันนึงเนี่ยเมื่อกี้ขวามือ
อ่าพี่แดงหยิบเลยพี่
กับ
เดี๋ยวเราไปเอาที่
ระแวงทุกปี วัน
Secret Room
ไปดิ
แต่มันยิ่งทำให้ความสำคัญ มันเริ่มที่จะฉีเอ้ยได้ละ ไปกะ
เอาพี่
เสียรูมอยู่ที่ไหน
พร้อม Secret Room
ห้องขวามือใกล้ๆนี้ตรงเนี้ย
อยู่ที่
นี่นี่นี่
ถูกต้อง
ติ๊กสี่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 
ไหนมาร์คเลย
มาร์ค
มีรถมีรถเปล่า
มี
ต้องไปเอารถร้อยอะบอยรถร้อยเพื่อนไปไปเอาเลยนะ
Secret Room
ในอู่รถไม่มีรถ
เจอแต่จักรยานกู อ่ารถฮอมิตี้หนึ่งด้วยนะ
จักรยานสีแดง
ฝากทีพี่อยากเห็นไอดีตัวเองด้วยไปเป็นควันตาโอ้โหกูเอ๋อจัดเลยน้อง
อยากขี่ไปโซ่หลุด ขี่ไปล้อหลุด
ยังไม่ได้นอนครับ
สีแดง
จักรยาน
จักรยานสีแดง
เอาระเบิดปะ
เหมือนผมจะไม่ถนัดกระสุนเขียวเท่าไหร่วะพี่
ไม่ใช่ส่งใช่ปะ
เออ
ดรอปดรอปไปให้นะเห็นปะรถกระเด็นอะเรือลูกหนึ่ง grenade grenade
โอ้ยใครเรียกวะ
มันน่าจะเรียกเราแบบ มาดู stream เราเห็นเราขับรถออก
ใช่เหรอ
ก็ยิงเรียก
ก็เกินไป
มาร์คให้
ในแข่งมีมีจริงเห็นปะกิน
ไม่มีเพื่อน
หน้ามีเนอะแล้วแบบทำให้แบบที่สุ่มเสี่ยง
มันมันมันมีแต่ว่ามันเปิดไม่ได้บอย มันจะไม่มีกุญแจดอก
อ๋อ
ใช่มันมีห้องนั้นแหละคือหมายถึงว่าอ่ามันก็จะเปรียบที่เปรียบเหมือนที่เล่นใหม่อ่ะเนื้อปะก็คือยิงลงไปหลบอยู่ในหลุมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจบแล้วไปโคอิกิ
โอเคพี่
ทำร้านเก็บเพื่อนอยู่
โอ้โห เสียงปืนโคตรโหดร้าย
โอเค โอเค
โอ้ย เอ ดับเบิลยู
เล็งก่อนเล็งก่อน
บอย
โอเคโอเคกูจะดับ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 กูจะ
เล็งก่อนเอ
เอาไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไป่
ดับกูจะดับ
อ
ดิ
ฮึบ กินสูตรกินสูตร
เฮ้ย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 
เออ
ขอคุณหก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 คุณต้องใช้คุณต้องใช้เอดับต้องใช้คุณหก
เฮ้ยต้องต้องมีแม็กด้วยพี่ต้องมีแม็กด้วยปะนี่นี่แม็กแม็ก
ใครลูกเขียวเหลือเยอะๆปะ
แม็กแม็กสไนอะไปไหนแล้ว
ไหนแม็ก
ไม่ได้ใช้ลูกเขียวเลยเพื่อน
ไหนอะ แม็กข้างในอยู่ไหนอะมีคนเอาไปแล้ว
ไม่รู้
ยังไม่ได้เก็บเลย
เออผมก็ยังไม่ได้เก็บเลย
ไม่ม
ลูกเขียวเหลือีไหมอะ
ไม่มีไม่มีเลยเพื่อนกูไม่ได้ใช้ลูกเขียวเลย
ลูกเกี่ยวผมก็ไม่ได้มี
โอเค
ก็ไม่ได้มี
ไม่มี ก็คงต้องม
ไม่มีก็ได้้
สักวันเออไม่มีไอ้นี่จริงนะเนี่ยเพื่อน แม็ก มีคนเก็บไป
อืม
อืมงั้นก็ดึงกูไปเก็บ
เอาพี่
เอ เค กันแป๊บนึง เก็บ เอ เค แป๊บ
กูใช้
กิ อ้าวอ๋อกีอยู่ข้างนอก
เออเก็บ เอเค
กีแล้วโพชิกิมีเอ้ยรถฮอกมีคนไอ้โพชิกิมีคน
แป๊บ เออเออ <laughs> ที่ไหนนะสรุป
โพชิกิ
<laughs> ไปทุกเมืองเลยเฮีย
ที่
เราจะเข้าแบบเอ้ยเข้าดีๆดีกว่าที่อุตส่าห์มาฟาร์ม
นี่ยี่สิบสี่กับสองยี่สิบสี่กับสองมันคือตีนี้มันคือตีนี้ ดับเครื่องเข้าได้นะบอยถ้ามันเข้าอ่ะดับเครื่องเข้าโบสถ์นะเพื่อน
จากฝั่งไหนจะเข้าฝั่งไหน
โบสถ์โบสถ์สวยโบสถ์สวยเพื่อนเราวิ่งยิงฟรีเผื่อมีคนมาชุบแล้วเราได้ยิงฟรีแล้ว ต้องดับไปนะบอยเราได้ยินดับดับดับเลยบอยมันได้ยินมันได้ยินเพื่อน
เยอะจัด
<coughs> เสียงรถมันได้ยิงไกล
โดน
น่าอยู่โซนกลางเมืองปะวะ เสียงปืนเราไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยนะใช่ใช่ใช่โซนกลางเมืองเพื่อน ใช่เลยใช่เลยโซนหลังคาบ้านกลางอ่ะ
โอ้
ก็มา
ยี่สิบสี่
ใจ
ดิวะฮุกฮุก
กับ มันคือที่ยี่สิบสี่อ่ะ
สู้ หรือเปล่า
สู้อยู่แล้ว
ไว้ ไหม ออกมา
โอ้ใช่เลยไอ้เหี้ย
กลางกลางเมือง
เออ
เนี่ยซอยซอยกูเลยซอยกลางเลยวิ่งตรงไปเจอเลย ใจสู้เอ้ยนี่หลังคาบ้านนี่หลังคาบ้านนี่ mark ส้ม mark ส้ม mark ส้ม
โอเคโอเค
มันโดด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 บ้านนี้โดดบ้านนี้โดดบ้านนี้โดดบ้านนี้
มึงรีบ
มันเห็นมันเห็นว่าไม่เห็นใช่ไหม
ไม่ฆ่าเหรอพี่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็นกูแต่กูเห็นมัน เมื่อกี้กูถามแล้วว่าเห็นป่ะมันบอกไม่เห็น
หน้ากู
โอเค
หน้ากูเจ็บ
สวยมากพี่
บายบาย
สวยจัดที่เจ็ด เจ็ดกับยี่สิบสี่
อย่างโหดเพื่อน
ฮะ
เฮ้ยตัวหลังคาตก
มันต้องโฟกัสกูอยู่นะ ตอนนี้มันโฟกัสกูอยู่
บอยสายการหน้ามึงไม่หามึงบอย
อุ้ย
เอาดิ
ใต้บ้านกู
ลูกซองด้วยเจ็ดกับสองก็มี
ใต้บ้านกูบอย เอาละ
มันมีอีกที่นะพี่
เหี้ย
อันนี้ที่อะไรที่ตายเจ็ดเหรอ
มันใช้ลูกซองด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูอะไรเลยอะ
ไม่รู้พี่
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
กูเจอแล้วบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง หน้าต่างซ้ายไปขวาแล้ว
เดี๋ยวกำลังขึ้นหลังคาไป
หน้าต่างส้มมาส้มมาส้มมาส้ม
เออกำลังขึ้นหลังคาไป
ไม่โดนว่ะ
สั่นกลัวลูกซอง
เฮ้ยอยู่อยู่ห้องลึกอยู่ห้องลึกอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ สองตัวสองตัวสองตัว
มาหน้าต่างซ้ายแล้วล่าสุด
ไม่ได้อะ
มีตัวนึงอยู่ด้วยกัน option ได้นะปาเน็ตไปตรงนั้นนะมันน็อกอยู่ สามสามไปหนึ่งสามไปสองสามไปสามแล้ว
โฮโรโฮโรโฮโรราโฮโรโฮโรโฮโรราไป
ตาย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  ถอยถอยถอยวิ่งกลับห้องกลางห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงห้องน้ำเลยอยู่ตรงห้องน้ำยังไม่ลงบันได
ไม่กลัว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 เพื่อนกูปาแฟด
ระเบิดขึ้นไปแล้วขอโทษ
ไอ้แทนเจอ
กระโดดกระโดด โอ้ยลูกซองลูกซองลูกซองโอ้ยัดแค่ยัดแค่
โอเค
เออ
จบ
เหี้ยเอาลูกซองอ่ะโอ้โหอย่างโหด
ระเบิดเข้าไป
เชี่ยทำไมมันถึงยิงกูแบบว่าเม็ดเดียวกูล้มเลยว่าปืนไอ้เกาะเราไม่กันอะไรให้เลยวะ
จุ๊บ
<laughs>
<laughs> ลูกซองมันแรงอะไรเพื่อน
เราไม่กัด
แม่งให้แบบโบ้งเดียวล้มเลยลูกซอง
ของแม่งดีเฮียปืนลูกซองอ่ะ เฮียบางทีแม่งยิง
ตรงนะต้อง nerf นะ
ยิงตายก็ตายแต่บางทีไม่ตายก็ไม่ตายกูก็งงอารมณ์แม่งไอ้เฮีย
จริง แต่พวกมันก็ดูไม่มีของเลยนะแม่งแบบลูกซองเลยอะ
อืมมันไฟกันไหม เฮ้ยสโมกไอ้เฮีย
มันดูไม่มีของเลย
ไอตัวที่กูฆ่ามีอยู่
มันโฟ มันไฟมันซีก
มาเซเว่ง
ไม่มีแม็กดำเลยว่ะ
นั่นเลยพี่
เออกูก็เจอแค่อันเดียวเหมือนกัน
ปืนผมยังไม่มีเลย
โอเค ใช้ได้แล้วล่ะ ปะพวกเรา เรามีรถในเมืองใหม่โอ้
มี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 
my god วงบนหรือวงล่างวะเนี่ยไอ้เหี้ยวงบนหรือวงล่างวะนี่
Let's go
เราเราข้ามสะพานนี้เลยปะล่ะแล้วก็ไปซัดข้างล่างแล้วก็ไหลขึ้นมาข้างบนอ่ะ
โอ้โหเดือดไปดิเพื่อนวงบนเพื่อนวงเงี้ย
ไป
โอเคโอเค
เราต้องเลือกบนก่อนอยู่แล้ว
บนดิพี่บนบนบน
เดี๋ยวกูเปลี่ยนรถจี๊ปแป๊บ
โคตรเอา
airdrop
ไหน
แต่พี่ตรงไปเลยซ้าย ซ้ายแล้วตรงนั่นแหละ ลงมันลงน้ำว่ะ
เข้ามามันไกลเหรอ
อ๋อ น้ำแน่เลย
ปั๊มยาน้ำหน่อย
ขวา
น่าน่าเตรียมปะทะ
นี่ไง
โอ้น้ำว่ะบอยน้ำน้ำ
ครับ
แมวแมวแมว
น้ำ
โอ้สำหรับคนที่
ไม่ดีว่ะเออ
มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเรา
ชื่นชอบใน airdrop อย่างมึงไม่พลาดอยู่แล้ว
มันไม่ใช่
กูรู้
เฮ้ย
ของเราพี่
มึงชอบใน
บ้านสองมีคนบ้านสองมีคนขวามือกู
เอ้ยเอ้ยมีมีซ้ายซ้ายก็มีกลางน้ำ
ไปกลางลานกลางลานบอย
จะล้มในบ้านจะล้มเจ็บมาก มีสองตัวอยู่หน้ากู
เฮ้ยเอาหน่อยพวกเรา
ถอยถอย
น้องหนึ่งพี่เหลือในบ้านเอ้ยเหลือในคนขับ
ไอ้น้อยก่อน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  ขวามาขวามาขวามา
มีตัวหนึ่งที่เดิมมีตัวที่เดิม
ขวามาไปพี่มด
อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยรักกู อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ยิงหัว
บนบ้าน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 
บนบ้านมึงใช่ไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เน็ต
ใช่บนบ้านพี่
เจ็บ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 ตัวระเบิดกู
มากูมากูมาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไม่
เดี๋ยวชั้นสองไปแล้ว
เฮ้ยโดด
กลัว
โดด
เอาหรือเปล่า
ตาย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 
ตาย โอเค ตายตายโอเค
ไม่จอด
เมื่อกี้เอ่อฮับไอฝั่งฮาร์เบอร์ยิงมาเพื่อน
ไอ้มึงเอาดิมึงมึงมึงเออมึงเอาไอ้แจมดิไอ้แจมอ่ะ
เออเฮียมันร้ายกูด้วยไอ้สัตว์อ๋อบ้านหลุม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 นี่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 
ไอ้ไอ้มีแม็กซ์ในอ่ะมึงขึ้นมาเปลี่ยนในตรงนี้ดิ
จะล้มจะล้มตัวไปสามเมตรติดเลยจะล้มหลังหินนี้
อะไรอะไรเพื่อน
ขึ้นมา นี่นี่ขึ้นมาเปลี่ยนแม็กแม็กเทปตรงนี้กูจะเอาแม็กซ์ใน
ไหนวะ
กูต้องใช้
กำลังไปกำลังไปกูเป็นข้างใน
โอเคกูเจอโจรละ <laughs> เดี๋ยวดอกเพื่อนดอกเพื่อน โอเค
เราไปแล้ว
ลุย
มีโจรในหมู่พวกเราเหรอ
<laughs> แม่งเงียบมาตั้งนานหลุดตรงนี้
เจอ
<laughs> อยู่อยู่ไอ้นี่เลยไอ้ตรงบ้านหลุมไปเนินบ้านหลุมอ่ะ
เฮ้ยเราเรานอกวงนะเพื่อนเรานอกวงนะเพื่อน
เออ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไอคนยิงเราอยู่เขาซ้ายมันไปไหนแล้วกิน
นี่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 หลังหินนี้ยังอยู่
อ๋อเหรอ
ไอ้โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่งหินนี้หินนี้
ตัวเดียวเหรอ
อ่าอ่า
เห็นตัวเดียวใช่ สองไปแล้ว
เจ็บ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 
ยิงไหนวะ
หินบ้านหลุมหินบ้านหลุม
ซ้ายพี่เจ็บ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 โดนอีก น็อก
ล้มแล้ว
สวย ไปข้างหน้ารถกินข้างหน้าเป็นรถ
มีตัวก้า
เฮ้ย
รถซ้ายมือเรา เมื่อกี้เสียงขับอยู่
น่ะหนาวว่าทัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูพี่อีกตัวไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่โดน
เฮ้ยไอ้ทันบ้านขวามีคนทัน
ใช่ใช่มันโดนชนพี่
นี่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 
จอ
เห็นได้แล้ว
สามเมตรเพื่อนตรงนี้นี่นี่ที่กู
กูไม่มองจอกูไม่มองมันด้วยซ้ำก้า
ไอ้ไอ้แทนขับไปดิแทนขับไปดิจะน็อกแล้ว
ผมผมนึกว่าพี่รู้นั่นแหละ
ไม่รู้ จอกูยิงตัวซ้ายอยู่
นอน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 โอเคสวย
เฮ้ยในบ้านกูแทน
โอ้หลุดเลยหลุดเลย
แล้วอย่าง
ชั้นสองบอยไอ้แทน
เห็นได้ได้
ประเด็นคือพี่ดิฟใส่เลยนะ
ตรงไหนเพื่อน
เอาต่างนี้ต่างนี้กินอยู่ข้างในเลย มันหลบอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยสวยสวยน่าจะเข้าห้องน้ำนะ
เฮ้ยตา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 ย
ไปห้องน้ำไม่รอดว่ะตายซะมึงไอ้ห่า
ระเบียงนอกระเบียงนอก
แต่ว่าก้าบ้านนี้เหรอ
หลังพี่ข้างหลังข้างหลัง
บ้านนี้เหรอ
ไม่ไม่ข้างหลังพี่ข้างหลัง อุ้ยเฮียแม่งแม่นจังวะ หลังเห็นพี่สวย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เฮียมันมาจอดข้างหลังพี่
ตายแล้วทัน
อะไร
ข้างหลังมาจอดหันมาหน่อยพี่พี่กิน
เออเออหันอยู่หันอยู่
พี่กินบ้านนี้บ้านนี้
กูเรามาช่วยกูเรามาช่วย
มาผมเลยมาผมเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเฮียเฮียเฮียไม่เห็นไหม
ยิงหน่อยยิงให้หน่อย
พี่หน่อยพี่ มันจะซ้ำ
เอ๊ะ
ยิงโยสองไปแล้ว สามไปแล้วบอย ล่วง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 
ข้างหลังมาพี่พี่บอยข้างหลังมาอีก
โอเค
รถไปคันหนึ่งบอยกูกำลังขับไปกูกำลังขับไป
แต่มัน มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
ดูไว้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 
มันไม่เอา เห็นไหมเห็นไหม
เอาไงเดี๋ยวกูขับไปเคมาให้
อย่าพึ่ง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 
มาปะมาปะ มาปะ
หินนี้นี่นะหินนี้นะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวชิงเดี๋ยวชิงซ้ายเล่นให้เดี๋ยวชิงซ้ายเล่นให้
พี่บอยไปไหม
โอเคสวยบอย
ว้าว เฮีย เพื่อน
ไม่ไหว
<laughs> โคตรหน่วยเฮีย
อ่า
ไอสัตว์เลย หนัวจัด
ต้องขอความช่วยเหลือ
เกียบ
โคตรตึงเลย
ต้องขอความช่วยเหลือ
เออ คือมึงรู้ป่ะตอนแรกอะกูเห็นมานานแล้วเว้ยแต่ชื่อมันซ้อนกับมึงเว้ยกูก็ไอ้เฮียนึกว่าตัวเดียวกันเออถึงว่านึกว่าเพื่อนเรา
อ๋อ
เออชื่อมันซ้อนกันเลยเฮียแบบพอดีกันเลยอะ
ใช่ใช่
กูเข้าใจผิดเนี่ย
มาดิ
เฮ้ยบ้านบ้าน
หน้ากูยิงหน้ากูยิง
บ้านฉลามมีคนเอาแม่งเลยปะล่ะ
เฮ้ยมีคนขับรถเข้ามีคนขับรถเข้าอยู่หน้ากู
เออกูเห็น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 
มีรถขี่เข้าไปอีกแล้ว
รถเข้าไปอีกเซตหนึ่ง
กูดักอยู่เพื่อน
เซ็ต
หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้
เอ้ย เดี๋ยวนะมันยิงกูก้า
เออมันยิง <laughs> มันยิงพี่ผมไปละ ผมไปละ
<laughs> ไอ้สัส
แล้วไม่ยิงในวงด้วยนะประเด็นอะ
อยู่ในบ้านนี้นะ
เออ
เฮ้ยบ้านใหญ่มี
มันยิงจากไหนวะในบ้านเหรอกะ
ในบ้านพี่ในบ้านในบ้านแดง
มีตัวหนึ่งใต้บ้านกู ต้องสอบแล้ว
แล้วคนเต็มเลย
ไอ้เหี้ยวงล่างหัวก้าวงล่าง
คนเต็มเลยนะพี่ เออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยชิบหายแล้วผมไปก่อนนะพี่
อยู่นี่ว่ะ
เข้าวงก่อน
บ้านนี้
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่แทน ตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้วหมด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 แล้ว
เฮ้ยมึงไหวอยู่แล้ว โอ้ยกล้าหน้าพี่กล้ากล้าหน้ากูหน้ากู
ในบ้านกูเหลือในบ้านในบ้านกูมี
แป๊บ
หน้ากู
คนหนึ่งนะ
หนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อเห็นแล้วพี่โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้
หน้ากู เนี่ยอยู่ตรงเนินเลย
ไอ้แทนหนีออกได้ปะแทนแทนหนี
เลยพี่ แป๊บหนึ่งพี่
เออ
ออกได้ปะ
ผมผมมาโดน
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนแทน ตรง
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยสวยมากพี่
กูตรงกูตายสามแทนตรงกูตายสาม ออกดีกว่าเพื่อนออกดีกว่า
ตามช่วยพี่
ฝั่งตรงข้ามยิงไอ้สัตว์
ออกได้ปะแทนเพื่อนกูช่วยอยู่
เอาได้แล้วได้
ผมตามให้พี่ผมตามให้
โอเค
แค่ในหลุมนั้นมีตัวหนึ่งก้าเห็นบ้านปะ
ไม่ใช่ในหลุมอีกตัวหนึ่งใช่ใช่
ตรงสโมกก็มีคนใช่ปะบอย
แต่ทางซ้ายมีนะซ้ายซ้ายมีนะซ้ายผมก็มีนะ
หลุมไหนวะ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 
หลุม
เฮ้ยเน็ตมาบอย
ปั๊ม ปั๊มเห็นควันปะ
อ๋อไอ้
ไอ้ยิง เดี๋ยวกูเอาซ้ายให้สวยเพื่อน
ข้างบนข้างบนซ้ายน็อกเหลืออีกตัวหนึ่ง
มีอีกก้ามีอีกก้า
ต้องปล่อย
ก้า
ลงปั๊มกูอ่ะ
มันได้ไปชุบเราพี่
เฮ้ยอยู่นี่
ไปผมไปผมไปช่วยปั๊ม
บอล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 
เออสวย
โอเคสวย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 
เดี๋ยวปั๊มนะเดี๋ยวปั๊มปั๊มปั๊มมันหันมอง หันมอง
เหี้ยตรงข้ามยิงกูอีกไอ้เหี้ย
เอาให้เพื่อนเอาให้ไม่ไหวกับมึง
ในปั๊มมีคนเหรอในปั๊มมีคนเหรอ
ไอ้คิดว่าเสมอว่ามันไม่ไหวกับมึงเพื่อนไม่ไหวกับมึง
กูก็ไม่รู้ว่ะ
ในปั๊มโป่งปั๊มโป่งในปั๊มโป่งขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ reset ได้
โอเคโอเคโอเค ดักสะพานได้ดักสะพานได้ทั้งนั้นดักสะพานเลยเพื่อน
มันมันซัดกันนี่อยู่ตรงสามแยกอะสามแยกซัดกัน
โอเค
โอ้โหได้สะพานมีคนด้วยฮัลโหล
เออรู้เรื่อง
สะพานซ้ายขวาเลยอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงคอตรงคอดอะตรงคอบันไดเนี่ยเนี่ยตรงม้ากู
เออเออเออ
เนี่ยเห็นบ้านปะมีอยู่มุมขวา
อ๋อเห็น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  ตรงขวาล้มตรงขวาล้มชิดนะต้อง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 ชิด
เออล็อกล็อกล็อก สวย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 ขวา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังวิ่ง
เราเราเราเอาหน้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 าปะ
หลังวิ่งหลังวิ่ง
เชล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 วัยรุ่นเชลวัยรุ่นเชล
สะพานมีเยอะกล้ากล้า
สะพาน
มาก่อน
หลัง
ชุบกัน
กล้ากล้ามาก่อน
น็อกหนึ่ง
สะพานชุบกันสะพานชุบกันสะพาน
หลังน็อกหนึ่งนะ
สวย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 
ชุบกัน
เอาสะพานนะพี่
น้องสอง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 เออเห็นแล้ว
สะพานซ้ายสะพานฝั่งมาตรงมากูเป๊ะๆเลยตรงมากูเป๊ะ
กำลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ๆตรงมากูเป๊ะ
ไปกำลังไปกำลังไป
ตรงมากูเป๊ะๆได้ใบได้ได้ใบได้ได้ใบได้
เชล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 
เฮ้ยมันจะไปชุบเพื่อนพี่
ได้ใบได้ ตรงมาพี่เลยนะกล้าตรงมาพี่เลยแบบตรงมาเป๊ะๆเลย
ล้ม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 เรือขวาหน้าหน้ามึงปะ
เฮ้ยอยู่ในสะพานมั้ง
อยู่แถว
อ้าวเรายิงไม่ถึงเหรอ
เฮ้ยเฮียหลังยิง
เฮ้ยระวังข้างใต้นะพี่ระวังข้างใต้นะระวังข้างใต้ระวังข้างใต้
ลงมาเช็คกันนะ
ซ้ำมา ว่าอยู่หลังควันหน้าแทนว่ะ
อาจารย์พี่ สะพานตรงนี้สะพานตรงนี้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย กูดักหลังให้อยู่
พี่
ไปไปไป
เออกูดัก
ผมนอกก่อนพี่กิน
สวย
เฮ้ย
กูมากูมากูมา
รอดรอด
ไอ้แทนไอ้แทนชุดได้ป่ะแทนไอ้สะพานจะมาแทนชุดดิ
ต้องไปดูหลังต้องไปดูหลังหลังมา
ชุดแทนชุดเลยเออเออมันจะมาชิดมันจะมาชิดกูดักให้กูดักให้
ไปเลยไปเลย
ดักให้อยู่ดักให้อยู่มาจากซ้ายมาจากซ้าย
โอเคโอเค
ชิลเสมอน้องชาย
มาจากฝั่งปั๊มดูให้อยู่
มันมันอยู่ได้อะ
เฮ้ยมึงฟังกูนะถ้าถ้ามึงชุบกันเสร็จอะมึงต้องข้ามไปซ้ายคนหนึ่งนะข้ามไปฝั่งนู้นนะเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
กูกูอยู่กูอยู่ซ้ายกู
เออเอ้ยวิ่งวิ่งมาหินหน้ากูหินหน้ากูอยู่หินหน้ากูอยู่หินหน้ากูขวามือตัวนึง
กูอยู่ตรงมาร์ควะ เฮ้ย
ล้มสอง
ฝั่งซ้ายมีไหมบอย
ตรงมาร์คกู ตายน็อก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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
มึงเอาหลังไปเลยมึงเอาหลังไป
ดูดิอาจอาจอาจจะลงอาจจะลงน้ำแล้วก็เพราะว่ามัน
ทำไมผมไม่เจอใครวะ อาจจะลงน้ำนะ
เออ
เฮ้ยมันว่ายน้ำพี่
แปลกเหรอวะ
ตาย ฝั่งตรงข้ามมี
ไปฝั่งนู้นกันเถอะเอ้ยนี่ไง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 ใช่ปะ
กูโดนลัดไปละ
เฮ้ยพี่ตรงเนี้ย
เราต้องเราต้องข้ามด้วยป่ะก้า
ไปดีกว่า รีบยิง ยิงไปเขินไปยิงไม่โดน มาพี่ อ้าวแล้วพี่กินโดนอีกแล้ว
ใช่เหรอ
กินโดนแบนแล้วเหรอ
ไอ้กินกังฟูไฟติ้งแล้วเหรอกังฟูไฟติ้งเฮ้ย
ใช่
ไอ้ระวังนะระวังนะมีนะมีนะมีนะมึงขับไปอ่ะกูยิงน็อกไปซ้ายโดนลัดไปแล้วตัวหนึ่ง
พี่แดงกันหน้าเลย พี่แดนพี่แดนไปหาหาที่ให้หน่อยพี่ ได้พี่
สัตว์
ได้
เดี๋ยวผมขับให้พี่
เออมูมาทางนี้ดีกว่า
คนดู YouTube บอกทำคลิป
ผมขับให้ หนึ่งสอง
แล้วโดด
ทำไมคลิปพี่ตัดจบแปลกๆคลิปไหนมากูด
แล้วโดดลงข้างล่างเนี่ยมู มูมามูมามูมาฝั่งนี้
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มันมันบ้านลงมาละ บ้านน็อก
สวยพี่
กูขึ้นตรงนี้นะบอยมองมองมองได้ปะ
อุ้ยเหี้ยบอยมึงยิงไอสัตว์ย้อนยุคปะเนี่ย
มองอยู่มองอยู่ ไม่เห็นแล้วนะไอ้กินไอ้แทนมาฝั่งนั้นไม่เห็นนะโอเคสวย
น็อกคนหนึ่งน็อกคนหนึ่งน็อกคนหนึ่งรอบวง
ไอ้เหี้ยคมจัด
มันไล่จากขวามา
สวยพี่
มาถึงดูไม่เคยได้ที่หนึ่งสักทีเพราะโดนแบนก่อนตลอดอ๋อ ไอ้เหี้ยแล้วปิดแชมป์แล้วเพื่อนกูแชมป์ด้วยไงตอนนี้
ควันเพิ่มพี่แดน
มิติใหม่ในการเล่น พับจี นะฮะทุกคนดูไว้เกมนี้
ไอ้เหี้ย รถเสือกยางแตก
ไอ้เหี้ยบอยสัตว์เอ้ย
สามตัวสามตัวสามตัว
มันต้องออกพี่มันต้องออกมันต้องออกมันต้องออก
สามตัวสามตัวมีฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่งเห็นป่ะตรงรถแทน นั่นนั่นนั่นไอ้ก้ายิงเจ็บแล้ว
พี่หัวแตกอ๋อมันอยู่ตรงปั๊มเนี่ยไอ้นั่นอ่ะ
เอ็มสิบหกเคาะนะ
ไอ้แทน
อยู่นี้อยู่นี้
สี่หนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก
stream
จริงพี่
สี่หนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก
สี่หนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก
ไอ้แทน stream มัน delay นานจังวะ
Ezqelusia
ทำได้เหมือนที่เคยทำ กล้าตัวตรงนี้ตัวหนึ่งไกลๆนี่ฝั่งนี้ตรงนี้กล้านี่ต้นไม้มาส้มนะ ต้นไม้นี่มาส้ม จิมบอก แล้วก็บนตึกนี้ยังอยู่ชั้นสองอยู่
เจ็บมากบนตึกมันไม่ต้องลงนะมันต้องลงวิ่งรอบหน้า
อุ้ยกล้าไอ้สัตว์เอาดี
ซ้ายต้นไม้ซ้ายหนึ่งแล้วก็ตรงบ้าน มันปูไอ้นี่มาปูปะจ่างมา
บ้าจ้าเหรอต้องเวฟก่อนปะ
ไอ้ที่นี่อีกอะ ไอ้ตัวยิงไอ้แทนอะ
ไอ้
ยิงอะไรวะ
เออมันยิงแบบ
เอ็มสิบหกยิงกูเคาะกูอะ
ซ้ายก็มีขวาก็มาโอ้โหแล้วเลโซนบังหมด หลังรถ หลังรถตัวหนึ่งนะ หลังรถหลังรถหลังรถกะหลังรถหลังรถหลังรถนั่นน่ะรถซ้ายรถซ้าย
เออ
เหี้ย
เห็นแล้วพี่
สีม่วง มึงไปชิดรถซ้ายได้แล้วน่ะเฮ้ย
ไอ้ตัวขวาออกเยอะ
เฮ้ยชายซ้ายทิ้ง <laughs> ซ้ายชิด
อุ้ยโดนดิอย่างงี้
แล้วโดนดิ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกล้ามึงของจริงว่ะไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอ้คูลูก้ากูมาแล้วดิ
ไอ้เหี้ยซิกแลนล่างทองไอ้สัตว์ Ezqelusia ไอ้เหี้ย
โอ้จะเอาไปตัดไฮไลท์ไม่ได้อีกชื่อพี่กิน
ถอดแบบว่า เยี่ยเชิงหนาหมาเห่า
เออไอ้คูลูก้าไอ้เหี้ย
โอ้เฮ้ย โอ้
เชิงแบบได้จัดเชิงโอ้สมองสโมกปิดเล่นทีละตัว
ไอ้สัตว์ของแท้ๆว่ะ
เจย โคตรบ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างคลั่ง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวซ้ายร้องเลยสัตว์สเปรย์ <laughs> สเปรย์ได้
โคตรจัด
เออไอ้เหี้ยโดนปึ๊ดเดียวเอ้ยแต่เหี้ยเอ็มสิบหกมันยิงเอาเรื่องมากเลยนะที่กูนั่งดูเนี่ย
เอาเรื่อง
ยัง
เออ
จัด
ไงอ่ะ
มันยิงเหี้ยอะไร
เอ็ม
มันจิกจิก
ขนาดนั้นวะ
ยิงกูยิงกูหัวที่หัวตามเลยสัส
จิกอะ
<laughs> บักคุขี่
เฮียเราจะเลิกยังกูจะไปกินข้าวละ
อะ อ้าวได้หมด
ยังดิ กูกำลังเข้า
อีกเกมไหมล่ะพี่เกมไหมล่ะ
ได้ได้ได้กำลังเข้า
ให้กินมาหน่อยให้
ได้
อ่
กินมาหน่อยกินมันไม่ได้
ได้ให้กินหน่อย
าพี่เกมหน่อยพี่เกมจริงจริง
เล่นเลย กินไม่ได้เล่นเลย
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือแบบเกมเซนล้วนๆอย่างตึง มึงจริงจังเกินไปว่ะช็อตเมื่อกี้นี่กูว่า
ไม่เลยนะเมื่อกี้ผม เอาแบบ เท้าขึ้นมาบนโต๊ะเลยเมื่อกี้
อ๋อทำเหมือนที่เคยทำใช่ไหม
เนี่ยเออ
เหมือนที่เคยทำ
ยิงอย่างนี้เลย
รู้อยู่แล้วว่าต้องเล่นอย่างนี้
กูว่าเมื่อกี้กูตอนกูแจ้งกูแจ้งขำๆกูเอาใส่หูฟังกลับด้านนะไมค์กูกลับด้านนะ ไมค์กูกลับด้านนะเมื่อกี้ที่แจ้งอะ
ไอ้เหี้ย
เกมเมื่อกี้กูเล่นโดยการใช้มือซ้ายจับเมาส์มือขวาจับคีย์บอร์ด
กูหลับตายิงอะเมื่อกี้